ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้สวนสะสมที่วังกะทะปากช่องนครราชสีมานะครับพามาดูดินถ้าเพื่อนๆหาดินได้แบบนี้ปลูกทุเรียนได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับและมันก็อยู่ที่บรรยากาศด้วยนะครับนะถ้าบรรยากาศดีอยู่แล้วหรือว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วเนี่ย หาดินได้แบบนี้เนี่ยปลูกทุเรียนได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆดินแบบนี้คือดินยังไงนะครับเป็นดินหัวปวกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ใช้นะครับดินหัวปวกตรงนี้ คือตรงนี้เป็นหัวปวกใหญ่มากนะครับเพื่อนๆเป็นหัวปวกใหญ่เลยผมขุดไปนะครับบริเวณนี้ขุดไปแทบหมดหัวปวกแล้วนะครับที่เพื่อนๆเห็นทุเรียนผมที่หลายๆคลิปที่ผ่านมามันงามนั่นนะครับนะ ผมขุดดินพวกนี้ไปอยู่ประมาณหาบหนึ่งนี่นะครับหาบกระแปงสีอย่างนี้นะครับนะหาบหนึ่ง เราพูนดินขึ้นบริเวณที่เราจะปลูกแล้วก็พูนขุดดินแล้วก็พูนดินขึ้นเป็นกองนะครับเป็นดินบ้านผมก็เป็นหินเป็นกรวดอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องไปหาอะไรมาแล้วก็เอาดินพวกนี้ไปหนึ่งหาบถังสีนี้นะครับนะไปกองจุดที่จะปลูก พอเราปลูกลงไปรดน้ำพักเดียวนะเพื่อนเขาจะขึ้นเขียวเป็นไตรโคเดอร์มาโดยธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็ทุเรียนจะงามไวมากๆนะครับเป็นมูซันคิงที่ผมพาเพื่อนๆได้ดูนั่นนะครับ ทีนี้วิธีใช้นะครับบางพื้นที่เนี่ยหัวปวกจะแข็งนะครับเพื่อนๆหัวปวกจะแข็งก็คือเราไปขุดไปทลายหัวปวกเอาไว้ก่อนตากแดดเอาไว้ก่อน ตากแดดไว้เมื่อเขาโดนแดดสักพักแล้วก็มาโดนฝนสัก2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งอย่างนี้นะครับนะเขาก็จะเริ่มแตกตัวนะครับพอเริ่มแตกตัวหมาดๆแล้วก็ทุบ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 ให้เป็นก้อนๆอย่างนี้เลยก็ได้นะเพื่อนๆไม่ต้องละเอียดมากนะอย่างนี้ แล้วเรานำไปผสมกับดินกับหินที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับนะ คือดินดี 30% หิน 30% ดินทราย 30% แล้วก็ได้หัวปวกตัวนี้สัก 10% เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆนะเพื่อนๆ คือทุเรียนนะเพื่อนๆนะเขาจะพิสูจน์เรานะครับว่าเราพร้อมที่จะดูแลเขาแค่ไหนเราพร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เขาแค่ไหน ซึ่งเราอยากได้เขามาอยู่ด้วยอยากมีลูกกับเขาอยากได้ลูกเนี่ยนะครับนะเพื่อนๆนะอยากได้ผลผลิตของเขาเขาจะดูว่าเราพร้อมขนาดไหนนะครับเพื่อนๆพร้อมที่จะสู้กับเขาไหมนะครับเหมือนกับเราจีบสาวนะเพื่อนๆนะเราเป็นหนุ่มจนๆเนี่ยจะจีบสาวให้สำเร็จเนี่ยเราไม่มีเงินไปทุ่มเทเนี่ยเราก็ต้องใช้แรงกายแรงใจ ที่จะสู้กับคนที่เขามีเงินที่มาจีบสู้กับเรานะครับนะเราก็ใช้ความขยัน ทำให้เขาเห็นว่าชีวิตนี้ผมพร้อมจะให้คุณนะผมพร้อมจะ อยู่กับคุณผมพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆออกนอกเรื่องแล้ว ครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้น ดินแบบนี้นะครับนะมีไตรโคเดอร์มาโดยอัตโนมัติเชื้อราที่ไม่มีอยู่แล้วนะครับเชื้อราไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะครับพวกนี้เป็นไตรโคเดอร์มาโดยเจ้าปวกนู่นนะครับมีแต่รอยปวกพรุนเลยนะครับเพื่อนๆนั่นนะ นู้นนะครับเพื่อนๆนะไตรโคเดอร์มาจากธรรมชาตินะครับนี่ครับนี่ครับนู่นนะครับ ไตรโคเดอร์มาจากธรรมชาตินู้นนะครับเห็ดนะครับ นู่นเห็ดนะครับนู่นเชื้อไตรโคเดอร์มาจากธรรมชาติ นั่นคือไมโครไลซ่านะครับเป็นเชื้อราที่สร้างเห็ดและเป็นเชื้อราดีสำหรับทุเรียนของเราถ้าจะ เพื่อนๆปลูกไปก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเอาดินนี้ไปโปะด้านข้างต่อไปก็ได้นะครับพรมๆตามโคกที่ปลูกไปแล้วนะหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับนะไปที่ใดไปเจออย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสเอามาแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยใส่รถปิกอัพมาเอามาทีละปุ๋ยสองปุ๋ยก็ได้นะครับเพื่อจะ ให้ทุเรียนเราประสบผลสำเร็จในที่เราจะปลูกเอาไว้กินนะครับ3ต้น4ต้น5ต้นอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่จะปลูกเยอะๆเป็นร้อยๆต้นมันก็คงหาไม่ได้นะครับนะเขาก็ต้องมีวิธีอีกวิธีหนึ่งแต่อย่างนี้คือเพื่อนๆมือใหม่ที่จะปลูกเอาไว้กินข้างๆบ้านเพื่อจะประสบผลสำเร็จได้มากๆนั่นนะครับ คือเพื่อนๆครับการดูแลทุเรียนนั้นต้องเอาใจใส่เอาแรงกายเข้าใส่นะครับเพื่ออย่าพยายามอย่าเอาอย่างอื่นไปใส่ให้เยอะนะครับพวกปุ๋ยพวกที่ซื้อมาเนี่ย อะไรมาต่างๆที่เขาว่าดีเนี่ยพยายามอย่าใส่นะเพื่อนๆนะหาดินดีๆให้เขาแล้วก็การดูแลอย่างถูกต้องแบบผมพาทำนะเพื่อนนะแค่นั้น ทุ่มเทด้วยจิตด้วยใจที่รักเขาที่ต้องการเขาแล้วเราจะประสบผลสำเร็จครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับด้วยความหวังดี จากเกษตรกรด้วยกันนะครับสวัสดีครับ